สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการอีสานดูเพลิน 999 นะครับ คิดถึง FC ทุกคนครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามาพบเจอกัน วันนี้ว่าง ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้หายคิดถึงกันนะครับ วันนี้มีเหรียญ 1 บาทของรัชกาลที่ 9 ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทหมุนเวียนทั่วไปนะครับ มาดูด้านหน้าของเหรียญกันครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปพระฉายาลักษณ์นะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านซ้ายมือจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับเพื่อนๆ ส่วนขอบเหรียญจะเป็นฟันเฟืองนะครับ กล้องไม่ชัดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เหรียญยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ได้มาก็รีบมารีวิวให้ FC ได้หายคิดถึงกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญด้านบนจะเขียนคำว่าประเทศไทย พ.ศ. 2532 นะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทนะครับ ใครมีก็ให้เก็บไว้บ้างนะครับเพื่อนๆ วันหน้าอาจจะมีค่ามากกว่า 1 บาทนะครับ นับวันก็ยิ่งจะหายากแล้ว และเหรียญรัชกาลที่ 9 ก็ได้เลิกผลิตแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะหายากและจะมีราคานะครับ FC ใครมีก็ให้เก็บไว้บ้างนะครับ วันหน้าต้องมีค่ามากกว่า 1 บาทแน่นอนครับ อีสานดูเพลิน 999 ได้มาก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับ เข้ามารับชมรายการแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกริ่ง และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานดูเพลิน 999 ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้ดูกัน ได้หายคิดถึงนะครับ รักอีสานดูเพลิน 999 ให้น้อยๆ แต่ขอให้นานๆก็แล้วกันนะครับ อีสานดูเพลิน 999 ก็จะสัญญาว่า จะนำแต่สิ่งดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลา FC ทุกคนไปก่อน ขอให้ FC ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งไหนก็ได้สมดังปรารถนานะครับ สวัสดีครับ